ก็สิมาพามาใส่ปุ๋ยสวนมอนนะครับเนาะแล้วก็มาเบิ่งวิธีการเลือกปุ๋ยใส่สำหรับใส่มอนนะครับเนาะสำหรับการวิธีการเลือกปุ๋ยก็คือ ปุ๋ยมอนเฮานี่ก็คือต้องการใบนะครับ ต้องการใบก็คือเฮาต้องเลือกที่มีตัวหนาตรงสูงนะครับ อย่างผมใส่ไปนี่ก็ใส่ ปุ๋ย 1688 นะครับสำหรับวิธีการเลือกปุ๋ยนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ปุ๋ยต้องมีแหล่งที่มานะครับเนาะ อย่างที่หนึ่งนะครับ มีแหล่งที่มา สองนะครับ มีความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับ ก็คือ แบรนด์เนี่ยต้องมีความน่าเชื่อถือนะครับสาม ต้องมีแหล่งผลิตนะครับ อย่างปุ๋ยเนี่ย แม่ปุ๋ยนำเข้ามาก็จริงครับ แต่ว่า ผลิตเนี่ยต้องเป็นมาผลิตที่ไทยนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายนะครับ ปุ๋ยเนี่ยต้องเป็นปุ๋ย compound นะครับบ่แม่นปุ๋ยผสมนะครับ ปุ๋ย compound คือปุ๋ยเม็ดหนึ่งเนี่ยต้องมีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองอยู่ในเม็ดเดียวกันครับ มีทั้ง NPK แล้วก็ธาตุอาหารเสริมพวกซัลเฟอร์หรือว่าแมกนีเซียมอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับบ่แม่นว่า เป็นปุ๋ยผสมเอาปุ๋ยยูเรียมาผสมกับปุ๋ยฟอสเฟตมาผสมกับปุ๋ย ไนโตรเจนจั่งซี้นะครับ อันนี้บ่ควรซื้อครับบ่แนะนำให้ซื้อ เพราะว่า เราบ่รู้ว่าไอ้ปุ๋ยเนี่ยมันเป็นแหล่งที่มามันมาจากไสแล้วก็ความน่าเชื่อถือมันน่าเชื่อถือหลายปานใดนะครับ แต่ว่าไผสิใช้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมบ่แนะนำให้ใช้นะครับ ให้ใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยเม็ดเดียวกันได้ทุกธาตุอาหารดีกว่านะครับเนาะ ครับแล้วสี่ข้อนะครับก็คือวิธีการเลือกปุ๋ยเอามาใส่นะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับ หลังจากที่ทำการแต่งกิ่งอิหยังเรียบร้อยเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยไถกลบเรียบร้อยก็จะ ม่อนก็สิเขียวๆประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้ได้ประมาณ เดือนกว่าๆนะครับม่อน เดือนกว่า2 เดือนก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ อันนี้เราต้องเน้นตัวหนาสูงๆนะครับสำหรับใส่ม่อน เพราะว่าเราต้องการใบนะครับไนโตรเจนมันบำรุงใบอยู่แล้วครับ ให้ใบเขียว เลื่อนงอกงามของลำต้นแล้วก็ใบเขียวนะครับเนาะ เราบ่ได้ม่อนเราบ่ต้องการหัวนะครับ